วันนี้มาดามชมมีเมนูดีต่อสุขภาพของหัวใจที่สำคัญยังมีไฟเบอร์สูงด้วย นั่นก็คือวอลนัทเคลือบช็อกโกแลตชุบเกล็ดมะพร้าว 4 ประโยชน์ที่เราจะได้จากเมนูนี้นะคะ ในวอลนัทอุดมไปด้วยโอเมก้า 3 ALA ซึ่งจะช่วยดูแลหัวใจของเราให้แข็งแรง และในวอลนัท 1 กำมือ จะประกอบไปด้วยโปรตีน 4 กรัม และใยอาหาร 2 กรัม ซึ่งจะช่วยทำให้อยู่ท้องอิ่มนาน เกล็ดมะพร้าวอุดมไปด้วยไฟเบอร์และแร่ธาตุต่างๆ มากมาย ในดาร์กช็อกโกแลตอุดมไปด้วยฟลาโวนอยด์ที่จะช่วยคงการขยายตัวของหลอดเลือดตามธรรมชาติ เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ด้วยการนำวอลนัทเข้าเตาอบ วอลนัทจากซันเกรน คัดเกรดพิเศษ เม็ดใหญ่ สวย อวบอิ่ม ที่สำคัญ สดใหม่ ได้รับการผลิตจากโรงงานมาตรฐานระดับสากล ครั้งนี้มาดามชมใช้อุณหภูมิ 150 องศา เป็นเวลา 10 นาที ขั้นตอนที่ 2 เราจะมาละลายช็อกโกแลตกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะใช้เทคนิค Double Boiler หรือเรียกว่าการตุ๋นช็อกโกแลตค่ะ ด้วยวิธีการนี้เราจะได้ช็อกโกแลตที่มีเนื้อเนียนละเอียด เราจะนำวอลนัทไปเคลือบช็อกโกแลตและนำมาชุบด้วยเกล็ดมะพร้าว ซึ่งในวันนี้มาดามชมเลือกใช้เกล็ดมะพร้าว 2 แบบ แบบแรกคือเกล็ดมะพร้าวที่ยังไม่ได้นำไปอบ และแบบที่ 2 เพื่อเพิ่มความหอมกลมกล่อม เป็นแบบเกล็ดมะพร้าวที่นำไปอบแล้วค่ะ มาดามชมจะนำวอลนัทที่เราชุบช็อกโกแลตเสร็จแล้ว ไปเข้าตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีค่ะ ไปกันเลย เสร็จแล้วค่ะ เมนูนี้วอลนัทเคลือบช็อกโกแลตชุบเกล็ดมะพร้าว ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ เมนูนี้จัดเป็นของว่างที่อร่อยแบบรู้สึกดี เพื่อนๆไปลองทำกันแล้วเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมทักมาบอกมาดามชมด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหา ถั่ว ธัญพืช ผลไม้อบแห้ง คอนเฟกซีเรียลอาหารเช้าคุณภาพดี ทักเข้ามาได้ที่ซันเกรนเลยค่ะ ซันเกรนวัตถุดิบเกรดพรีเมียม ผู้ช่วยเสริมความอร่อยให้กับทุกเมนูโปรด หอมมากๆเลยค่ะ